เปิดมาแบบงงๆครั้งที่สิบร้อยพันล้านครับ ได้เป็นไว้แจ็ค อืมรอเปิดไฟเลย รอเปิดเลย รอเปิดไฟ ได้เป็นไว้แจ็ค มันเหมือนรู้ว่ากูอยู่ตรงนี้ คือภารกิจอยู่ข้างนอกไง โอเคมีมีเยอะมาก เดินทางกลับบ้าน ชื่อใหม่ ปึ๊บ ที่วนไหม ว้าว
ไม่ได้นอน หมวก
ทุก คน
อยากเล่นหรอวะอยาก
มันจะเป็นสัตว์แบงค์หรือเปล่า
อ่าสีน้ำตาลเหรอ
เฮ้ ย
โหวตสีอะไรอ่ะ โหวตสีอะไรหรอ
ถูกเฉย
ไม่ต่อไปเราต้องโหวตสีอะไรอีกอะรอบเนี้ย สีเหลือง
อุ้ยกูเดาถูกได้ไงกูนี่แบบ
ข้ามแล้วกันเพราะมันมีโจ๊กเกอร์ระวังด้วยล่ะ
ไม่กะ เผลอจะกดกิ้งก่านะ
ไอ้พวกที่กระโดดท่อเร่ร่อนไปมาก็อย่าไปสนใจแล้ว กัน
รู้ว่าเพื่อนสีของสีน้ำตาลน่ะคือใคร เพื่อนของสีน้ำตาลคือสีเหลืองเพราะสีน้ำตาลเป็นเพื่อนเราเอง
เมื่อสีน้ำตาลคือสีเหลือง ใช่ไหม
โหวตสีเหลืองเลยสีเหลืองเป็น
ไม่ทันนะเพื่อน
เดี๋ยว ผลอะไรอ่ะ
ก็ได้นะ เราสาบาน
อย่าโหวตได้ปะอย่าโหวตมัวได้ปะ
ใช่สีเหลืองเป็นเพราะอยู่ด้วยกัน
สีเหลืองใช่ไหม สีเหลือง ตาต่อไปเจอกัน เอ๊ะ เออ นี่ใช่ไหมฉันคือผู้เสีย สละที่ไม่จะเดาสีเหลืองให้ เพราะฉันคือไว้เอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ ว้าวสีเหลืองไม่น่าไว้ใจไม่น่าไว้ใจไม่ไม่เออไม่ไม่ เหลืองชัวร์ๆว่ะ ยังไงก็เหลืองอ่ะ โอ้ย ไป อีกด้านนึง
มันตายที่ไหน
แต่ที่ไอ้ที่มันเป็นแบบนั้น
อะไรอ่ะ
It's pretty easy to pick up.
อืม ถ้าไม่ใช่นี่คือแสดงมันเป็นนะ เดี๋ยวติดตรงนั้นแล้วมึงประหยัดตรงนั้นดิวะ แต่ได้สักทีอ่ะ
Miss my lord. All those
ซื้อซื้อซื้อแค่หนึ่งบาทก็พอ เอานี่ โอ้กว่าจะได้ โอ้ ได้พาลงตอนนี้ อ่านี่แหละผู้เชี่ยวชาญ
อีดอเด
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เอ้า โอ้ไม่ได้เป็น โอ้ยไม่เล่นอ่ะ ไม่ได้เป็นไม่เล่น ไม่ได้เป็นเท่ากับไม่เล่น แม่งซื้อเถอะ
ฉันจัดการเรื่องเลอะ
ซื้อพันจนจบ เออ ไม่เล่นจะเล่นอย่างอื่น อืมมันไม่เล่นละ จะไม่เล่นหมดจะอันดับละ
เขาเป็นคนแถวไหนวะเนี่ย
เต่า
ด้วยตัวของขอถวาย ขอถวายไส้กรอกหนึ่งหนึ่งข้างแลกกับซาโตบุโรสี แดง
โอ้ย เกิดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลูกเรือดำ ไม่ใช่โดนลูกเรือเข้าใจปะ โลที่เป็นลูกเรือเบาๆนะไม่ใช่แบบเป็นลูกเรืออย่างนี้นะ เออกลัวพัสดีไปแล้ว
บ้านของฉันกฎของฉัน
เอาเอาไปเนี่ยเอาไปกันศพ อ่าใครเป็นดาวเด่นวะ เอาคนนั้นก่อนแต่ว่าเอาสีแดงก่อน
ไหนเนี่ย สวิตเซอร์แลนด์
โอเค อย่าเพิ่งอย่า อย่านะ ไม่มีอะไรมีแค่ไฟ มา แบบสามารถแบบวางตรงท่อได้ไหม วางตรงท่อ ลึบ หืม จอมตะกะชัวร์ๆถ้าตายขนาดนี้
จำตะกะ สีส้มครับ ส้มมัน โหวตสีส้มโหวตสีส้มโหวตสี
บางทีคุณอาจจะเป็นหรือเปล่าขาว ผมก็เห็นคุณกินนะ
หนูดีไปซะแล้ว
เอาละ ฆาตกรดิ
โอเค โอเคขาวเป็นฆาตกรตอนนี้
ใครคือ
เอาสีเหลืองแล้วกันตอนนี้
ฆาตกร
ปึ๊บ ผมจะจับ
ผมเลยดีกว่า
เออ ไม่มีโจ๊กเอาไปเลย เอาไปเลย อย่าบอกว่าไม่ยิงฉันอะ เออ ดีที่ไม่ยิงฉัน
เอาไม่ใช่กู
ยังดีที่ไม่ยิงฉัน ถ้ามันยิงฉันนี่คือจบแล้ว
สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอน
กูกะไว้แล้วแต่ว่ามัน
ไม่อยากโดนยิง
นี้
สิบห้า
โอเคครับมามามา อย่าบอกนะว่า ฮะ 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 อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าเฮ้ย ว้าโล่งใจที่ไม่ได้เป็นลูกเรือ โอ้
นี่ไงเราเนี่ย
อืม
อื
ที่ต้องเรียนลาว
ม
อืม
โอเค
เขาเดินกันนะเหมือนสมัยหนูเมื่อก่อนเลย
อืม
อีกทีนึงโค้ดเธอ อย่าเป็นลูกเรือ ถ้าเป็นลูกเรือไม่เล่น
อืม
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
มันเป็นอะไรกันวะ
อืม อืม
รถมันไปล้มบนภูเขาในเมืองจีน
อืม
Nggak masuk, bisa masuk full.
Itu kau kau lihatlah itu apa namanya tuh. Nanti dah gua gua kabarin orang dalam gua dulu, <laughs> cok.
ไม่เคยพลาดสักเบาะแสเดียว
Nanti gua kabarin orang dalam dulu, cok.
<laughs> Ada orang dalamnya juga. <laughs>
เฮ้ยมันอยู่ในเซิร์ฟนี้เปล่าวะ
อยู่ไหนวะไฟเหนือ
ตอนเย็นที่ไหน
หนาวสูงอะเนาะอาจจะเป็นที่สูง
เซิร์ฟแบบ อังกฤษอังกฤษ
เมืองจีนหนาวไหม
ไม่ที่ลาวอะ
อืมข้างบนเลย
ลาวที่สูงสูงมาทางเหนือไง
อืม
ทางเวียดนามทางนู้นเหนือ
อืม
น้ำแข็ง
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างที่อีหีอุ้ย มากันแก๊ง
Anjing, gue lupa ganti
เลยอะ
กลับไปแล้วใช้
server, cok. Gue masih server Thailand,
สอง
มันเซ็ตนะเนี่ย
anjing.
หนึ่งสอง
ก็มันปีกเอาเขาเซ็ตแล้วใส่เสื้อ
มันแบบมีลาย
ห้า
สนับ
กั้นมา
หก
เข่า
ตรงนี้
หนึ่งสองสาม
ศอก
Siapa siapa siapa?
อืม
Eh,
มา
nggak tahu ini gue mau ngomong juga pasti mereka nggak per,
สามเติมนี้ มากันหมด
ลาย
nggak pada ngerti, cok.
รถยนต์นี่หรอ
อืมไว้แจ็ค
Nah, W J magang.
Magang.
มันใช้อะไรเผาเนี่ยโดนเหรอ
อืม
ใครวะบีน หดบีนผมไม่ภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
อืม
Itu anjing.
Gue lupa ganti server anjing, Thailand gue.
รำคาญ น่าจะไม่ใช่ ไอ้สีน้ำเงิน ออกจ้า
หยุดเลยห้ามพลาดเด็ดขาด Yes ในที่สุดก็สุ่มได้น้องโพหัวสักที ไม่คิดเลยว่าน้องสาวมนุษย์จิ้งจอกสุดคิ้วคนเนี้ยจะเป็นถึงผู้พิพากษาของ Ten Lords Commission ดูสีหน้าหวาดกลัวนี่สิ
มันมีคนตายด้วยเหรอ
แต่ก็
การถ่ายข้างหลังเนี่ย
อืม
โอ้ท่านผู้ชมผมไปแล้ว